สวัสดีค่ะ มันคือมืดแต่พี่น้องก็จะใส่ให้ลงอ่าก็จะใส่สปอตไลท์สปอตเนาะนะ มืด ขนาดบ้านแดดเด้อค่ะ สวิตสวัสดีจากฝั่งตุรกีเนาะจ้ะเนาะยายแนนเป็นสะใภ้ตุรกีอยู่ตุรกีสิงอยู่ตุรกีค่อนข้างนานเนาะจ้ะเนาะก็ อยู่ไปจังซั่นน่ะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมีหน้าที่จะต้องอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็แวะมาทักทายกันในช่วงบ่ายเนาะจ้ะเนาะพุ่นเด้แถลงข่าวจากอ่าอิหยังก่อฝั่งตุรกีเนาะค่ะ <laughs> ก็แถลงข่าวจากสะใภ้ตุรกี ฝั่งตอนใต้ของตุรกีเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ยายแนนก็กินส้มกินหยังเนาะจ้ะเนาะกินส้มแล้วก็กินขนมบิสกิตเนาะจ้ะเนาะกินแล้วก็มานั่งคุยนั่งเสวนาเล้ากันศีสาหามีเรื่องไหมต้องขอขอบคุณขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าทุกท่านที่แวะเข้ามาชมคลิปหรือว่าแวะเข้ามาส่งกำลังใจทางเอ่อกล่องข้อความบ่สิเป็นช่องทางใดก็ตามหรือว่าสิเป็นเอ่อ Facebook ที่ทักทายคุยกันเนาะจ้ะเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่ยังให้ความห่วงใยซึ่งกันและกันที่ยังเอ่อคุยข้อความส่งข้อความหรือว่าสิเป็นเอ่อคอมเมนต์ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะนี่แน่นมื้อนี้ก็มานั่งเสนาวนานั่งคุยนั่งเว้าเนาะจ้ะเนาะ มีเรื่องเล่าเรื่องเล่า อืมแม่นบ่ข่อยหาดอกไม้บ่ได้พี่น้อง ก็สิบ่แม่นเรื่องสำคัญดอกพี่น้องก็ให้ข่อยอั่นได้งามแหน่เนาะเกิดขึ้นมาบ่เคยเฒ่าจักเทื่อเนาะข้อยก็บ่น่าเชื่อว่าข้อยสิเฒ่าได้ขนาดนี้เนาะพี่น้องงอกข่อยกินหัวข่อยไปเบิดหัวแล้ว อืม อืม ยายแนนจะมาแถลง <laughs> จะมาแถลง ยายแนนจะบอกให้ฟังว่า เรื่องยายแนนที่หลายๆเรื่องที่ยายแนนบ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็สร้างบ่ว่าจะเป็นเรื่องกับสามีหรือว่าสิเป็นเรื่องอิหยังก็สร้างเรื่องอย่างนี้หรือเรื่องอิหยังก็สร้างที่ยายแนนจะบอกคลิปออกไปนี่ ยายแนนต้องคอยท่านดูคลิปให้จบใส่ฟังคำพูดที่ยายแนนความปรารถนาที่ยายแนน ปล่อยคลิปออกไปนั่นน่ะว่ายายแนนบ่บ่แม่นว่าเผาผัวตัวเองยังอยู่ยังกินนำเขาเขาเป็นคนหาให้กิน แต่ตัวเองมามามาเผามาเว้าเขาบ่แม่นเนาะจ้ะล่ะมันเป็นวิทยาทานมันเป็นเรื่องที่จะเขาเอิ้นหยังก็ เอ่อเขาเอิ้นหยังก็เฮาฟังไว้เพื่อประดับถ้าเกิดท่านผู้ใดที่ยังคุยกันเมื่อท่านผู้ใดที่เขามาอยู่ใหม่ๆหรือท่านใดก็ตามที่มาอยู่ไปอยู่มาที่บ่เคยเจอพออยู่ไปอยู่มาเจอเหตุการณ์แบบยายแนนจันสิอยู่จังใดท่านสิวางตัวจังใด บ่แม่นว่ายายแนนเป็นแบบอย่างที่ดีบ่แม่นว่ายายแนนเป็นแบบอย่างที่แบบจะต้องเอาอย่างทุกอย่างแต่พูดถึงว่าให้เจ้าเอามาปรับใส่ในบางสิ่งบางอย่างอันใดที่มันเกิดประโยชน์ท่านก็หยิบไปใส่อันใดที่มันบ่เกิดประโยชน์ท่านก็ปล่อยวางไปเนาะจ้ะเนาะท่านก็จะมาอัน เอ่อถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายแนนว่ามันเป็นเรื่องกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เว้านั่งไปนั่งมานั่งโซนั่งเว้า นั่งกินกันเนาะพี่น้องกินส้ม อืม ตุรกีตอนนี้คนติดเชื้อยังหลายอยู่จ้ะ ยัง หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน บ่ต่ำ อาที่แสดงอาการมันก็มันหน่อยแสดงอาการนี่หกร้อย เจ็ดร้อย ติด หกพัน แปดพัน ต่อมื้อแสดงอาการหกร้อยก็หมายความว่าการติดมันเป็นแบบใด ถ้าติดแต่เกิดอาการเนี่ยมันยังสิได้ฮู้มันยังสิได้แก้ไขทันเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าเกิดติดบ่บ่เกิดอาการเนี่ย มันยากพี่น้องมันยากที่จะต้องมาหัวเจ้าติดหรือว่ายังติดบ่ติดมาเจอในครอบครัวติดหนึ่งติดสองติดสามติดห้ามันแผ่ว่ะไวเนาะจ้ะเนาะเพราะมันขึ้นในอากาศในการหายใจลมหายใจเนาะจ้ะเนาะอืมเว้าไปละพี่น้อง เออเว้าเรื่องโควิดให้ข่อยเว้าให้ฟังก่อนเมื่อวานเนี่ยข่อยก็ไปกินเหล้าโอ๊ยเฮ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> ข่อยไปกินข้าวบ้านพี่คนหนึ่งคนไทยอยู่บนเขา ข่อยก็โทรบอกผัวข่อยว่าให้เธอมาฮับฉันแน่เด้อผัวก็ไปฮับพอจะฮับลงมาเสร็จปุ๊บก็เลยบอกผัวโอ้จอดก่อนเดี๋ยวฉันจะซื้อขนมปังกับไข่ข่อยก็ไปต่อคิวบังเอิญเมื่อวานเป็นวันศุกร์นะจ๊ะพี่น้องเมื่อวานเป็นวันศุกร์วันศุกร์ที่นี่เสาร์อาทิตย์เขายังเคอร์ฟิวอยู่จ้ะเขาก็ยังมีการกักโตการการกักนี่ซีเรียสเหมือนเมื่อก่อนบ่บ่จ้ะบ่ซีเรียสร้านค้าก็ยังไปได้ซื้อของจำเป็นได้ในละแวกใกล้เคียงยังไปได้จ้ะไปซื้อของสะพายกระเป๋าไปซื้อแต่ว่าทุกคนต้องใส่หน้ากากเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเฮาสิไปเดินเออแล้วเหยลอยชายมันบ่ได้คือแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปซื้อของก็ไปต่อคิวเขาก็จิบนมปังเขาก็หยิบไข่ไปต่อที่บังเอิญข้าศึกโจมตีพี่น้องก็ต้องฟ้าว ข่อยก็วางของข่อยแวนข่อยแล่นมาหาผัวข่อยคนแล่นมาขึ้นรถเขาบอกว่าต้องกลับเร็วบ้านเร็วๆตอนนี้ข่อยต้องการเข้าห้องน้ำ ผัวข่อยว่าโอ๊ยจะอีหยังกับผมก็เราก็เลยขับรถมาฮอดบ้านข่อยขับรถมาฮอดหน้าบ้าน ขับรถมาฮอดหน้าบ้านข่อยพอดีเจอรถอามิลันเข้ามาจอดอยู่หน้าบ้านแต่บ่แม่นว่าแถวโซนบ้านข่อยเด้พี่น้องฝั่งตรงข้ามเนาะพี่น้อง ข่อยก็บอกผัวข่อยอย่าไฟไฟไฟเดี๋ยวข่อยจะต้องเบิ่งก่อนว่ามันเป็นผู้ใดบ้านใดข่อยจะได้ระมัดระวังผัวก็ว่าเอามึงให้มันรอดก่อนนั่นต่อ ข่อยก็ต้องแล่นขึ้นมาบ้านนะพี่น้อง มาของน้ำข่อยก็ไปส่องก็วกกลับมาเรื่องกันว่าถ้าเกิดเจ้ามีอาการคล้ายคลึงถ้าเกิดเจ้ามีบางสิ่งบางอย่างมันคล้ายๆคลึงว่าเหมือนเจ้าจะเป็นโควิดหรือหยังก็ซ่างเนี่ย เจ้าสิต้องโทรหาหน่วยโควิดเขาก็จะขี่รถมาตรวจเจ้าเนาะจ้ะเนาะเขาจะขี่รถมาตรวจเจ้าการเสียบ่ได้เสียเงินเนาะจ้ะเนาะ มาตรวจเจ้าเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเจ้าเป็นหรือว่าเจ้ามีอะหยังบ่ทันได้รุนแรงเขาจะให้เจ้าอยู่บ้านเพราะว่าโรงพยาบาลเต็มเนาะจ้ะเนาะโรงพยาบาลเต็ม ถ้าเกิดเจ้าให้เจ้าอยู่บ้านเขาจะให้ยาเขาจะให้กักตัวบริเวณคือเจ้าจะออกครอบครัวเจ้าก็คือแบบตรวจทุกคนถ้าเกิดคนนี้เป็นที่มาตรวจเป็นแล้วก็ต้องตรวจทุกคนเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ ถามว่าเอ่อตอนนี้เขาฉีดวัคซีนให้คนเฒ่าอายุเจ็ดสิบห้าขึ้นแล้วจ้ะแล้วเขา ขันมาเนี่ยเขาฉีดบุคลากรแพทย์ก่อนแล้วเขาก็ฉีดคนเฒ่าเมื่อสองมื้อสามสองมื้อก่อนแม่ย่าก็มาฉีดเนาะจ้ะเนาะ แม่ย่าเรามาจากบ้านสวนเราก็มาฉีดแต่ว่าเราก็ต้องเช่าฉีดเฝ้ากลับเพราะว่าคนเฒ่ามีเวลาเวลาที่ออกแล้วก็เวลาที่กลับเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยก็เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยเนี่ย ถามว่ามัน มันเหมือนแต่ก่อนบ่มันบ่เหมือนแต่ก่อนค่ะ ว่าเขาก็จะบอกให้แต่แค่คือระมัดระวังใส่หน้ากากหรือว่าให้ระวังตัวเองดีที่สุด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดำเนิน มันต้องมันต้องมีชีวิต back to normal เนาะจ้ะเนาะสิมาอยู่มาหดมาหัวบ่ได้เพราะว่าคนต้องทำมาหากิน ค่าครองชีพก็สูงขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีรายจ่ายรายจ่ายเฮามันเดินไปข้างหน้าแต่เฮาสิมานั่งหยุดอยู่ซื่อๆบ่หาเม็ดเงินเพิ่มมันก็บ่ได้เนาะพี่น้อง ทุกคนทุกคนก็เลยต้องแบบทำนองที่ว่าอยู่ถ้าเกิดเฮาร่วมมือกัน อยู่จั่งใดก็ซ้ำให้มันเอ่อปกป้องตัวตัวเอง อย่าลืมว่าเฮาหนีมันบ่ได้เฮาก็ต้องอยู่นำมันให้ได้อยู่จั่งใดอยู่ที่เจ้าบ่พลาด การพลาดนี่บ่แม่นว่าพลาดที่เจ้าสิเป็นโควิด ถามว่าโควิดมันร้ายแรงบ่อุบัติเหตุร้ายแรงก่อนเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่จ้ะอุบัติเหตุก็ร้ายแรงกว่าบัดนั้นเฮาก็ต้องมา <laughs> เฮาก็ต้องมาอยู่จั่งใดอยู่มันไปให้ได้มนหัวมุดหัวชนฝาไปอยู่นำกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ของยายแนนเนาะจ้ะเนาะอยู่ไปเสไปเว้าไปว่างๆก็มาเสวนาเว้ากันไปข้อยอยากสิไลฟ์สดอยู่แต่ว่าตาข้อยบ่ดีข้อยย้านข้อยอ่านคอมเมนต์หมู่เจ้าบ่ได้ <laughs> ข้อยเลยบ่ไลฟ์นะพี่น้อง อืม หลายท่านก็มาฟังคลิปยายแนนครั้งล่าสุดที่ยายแนนบอกว่าจุดเปลี่ยนของสามีความขี้เหนียว บางคนก็มาบอกทำนองที่ว่าที่เขามีที่มีแฟนตุรกีอยู่แล้ว แฟนขี้เหนียวจริงเหมือนกัน การที่เขาจะกล้าพูดออกมาบอนั่นการที่เขาจะกล้าพูดกับกล้าเผยมาบอนั่นเขาเรียกว่าอหย่างก็เอ่อเขาเรียกว่าอหย่างก็ คนเฮาบ่แม่นว่าเฮาซังแฟนเฮาบ่แม่นว่าเฮาอิหยังเนาะพี่น้องบ่แม่นแต่เขาพูดว่าถ้าเรื่องของเฮาที่เฮาเผยแพร่ไปเฮาใช้คำพูดที่ดีเฮาใช้ประโยคที่เหมาะเหมาะเหมาะควร มันก็สิเป็นบทเรียนแก่คนอื่นเนาะจ้ะเนาะ มันสิเป็นบทเรียนแก่คนอื่นบัดนี้เวลาที่ประโยคยายแนนที่ใส่ไปยายแนนก็บ่ได้ว่าด่าเขากับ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 แต่ว่าเขาหากินบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะเฮาเฮาก็เขาเรียกว่าหยังก็บางคนก็บอกบางคน เวลาที่เจ้ามีความฮักให้ข้อยถามเจ้าแหน่โอ้ยฉันรักเธอจังซั่นจังซี้ขี้ก็หอมแม่นบ่ตดก็ยังหอมเลยพี่น้องอย่าสิมาเถียงข่อยเด้อตดก็ยังโอ้ยตดคุณอืมก็ว่าเป็นหยังแม่นบ่พี่น้อง อืม ความฮัก ความฮักเจ้านั่นแหละที่เจ้านั้นอยู่นำกันสองคนนี่แหละช่วงฮักก็คือฮัก ช่วงที่เจ้าโมโหเขาให้ข้อยถามเจ้านะช่วงที่เขาเฮ็ดบ่พอใจเจ้า หรือว่าช่วงที่เขาเฮ็ดแบบบางสิ่งบางอย่างที่บ่พอใจที่เฮาวีนที่เฮา get crazy ที่เฮาเนี่ย ให้ข้อยถามเจ้าแน่เจ้าเหลือเจ้าชังสั่งความฮักกับความความโมโหเจ้าน่ะ ประมาณเท่าใดเนาะจ้ะเนาะบ่มีผู้ใดบอกว่าโอ๊ย โมโหอยู่ก็หรอกก็หมายความว่าเรายังมีความรักอยู่แต่พูดถึงว่าอย่าลืมว่าคนเฮาคู่แต่ละคู่ไผก็ซ่างหรือว่าสิเป็นหนุ่มสาวหรือว่าสิเป็นโลกชาติใดก็ซ่างมันจะต้องมีเวล่ำเวลาที่ความรักความโลภความโกรธความหลงความเคืองความแค้นปะปนหมุนเวียนกันไปแต่ว่าเฮาสิมาขึ้นอยู่แต่ว่าเจ้าสิวางตัวแบบใดเจ้าสิเอาอารมณ์เจ้าเอาตัวเจ้าไปฝังไว้ในอารมณ์นั้นๆน่ะนานขนาดใดเนาะจ้ะเนาะให้เจ้าคิดเบิ่งว่า แต่วัยรุ่นเขาก็จะบ่ข่าว <laughs> วัยรุ่นเขาเฒ่าแล้วนะพี่น้อง วัยรุ่นเขาก็จะโอ๊ย มาว่านซ่าหรอกหนีไปโลกกับแม่เขาหาได้เนาะพี่น้องเขาสวย <laughs> แต่วัยรุ่นเฮาแล้วถ้ารุ่นเฮานั่นเลขสี่ขึ้นแล้วก็บ่ได้นะพี่น้อง เอ้ยก็อยู่บ่เป็นหยังดอกทะเลาะปานใดก็เอ้ยบักห่าตับกินตับกินไตมึงก็ม่วนอยู่กันไปเนาะพี่น้อง บ่เสียหลายบ่รุนแรงบ่มากมายอันใดพอทนก็ทนอันใดพออยู่ก็อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยยายแนนก็ ถ้าสิให้เว้ารุนลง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 แรงไปก็อย่าลืมว่าบางครั้งเขาก็มีคนที่เขากำลัง in love คนกำลังมีความรักเขาก็บ่เคยบ่เคยที่จะทะเลาะเบาะแว้งเขาเป็นคนที่มีความสุขซึ่งกันและกันเขาก็สิว่ายายแนนน่ะ เอ่อไฟกับหนุ่มบ้านนี้หรือเปล่ายายแนนถึงมาตั้งคำพูดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ยายแนนก็บ่อยากสิเว้าคำรุนแรงนะจ๊ะเนาะ ก็ขอให้ท่านศึกษากันดูกันเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องคนแม่นก็สิแม่น บางคนก็โอ้ย พ้อกันมื้อนึงฉันสิแต่งงานกับเธอเลิกบอกฮักเธอหลายฉันซีเรียสเด้ฉันจะแต่งงานกับเธอโอ๊ย ก่อนมันสิมาแต่งงานกับเฮามันคุยกับผู้หญิงจักคนล่ะพี่น้องมันคุยแต่เกิดมันคุยแบบนี้ซุคนล่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> คิดเอาเนาะพี่น้องคิดเอา ว่างๆก็หันมาเอ่อมามาคุยมาคุยเสวนากันซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง คุยถึงเรื่องราวต่างๆเนาะจ้ะเนาะ คุยถึงเรื่องเรื่องเออตอนนี้อั่น ผู้ใดสิมาตุรกีเนาะ ก็หลายคนแล้วเด้อค่ะหลายคนเขาก็มาอยู่กินส้มกันเด้อพี่น้อง อืม แซ่บ ยายแนนก็ดีใจนั้นหลายคนบางคนเขาก็มา มาอยู่นำแฟนเขาหรือมาหาแฟนได้บางแฟนเขาก็ให้ส่งมาเนาะมาก็มาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเมืองไทยมันยังยากอยู่ <laughs> มันยากในไปกักตัวสิบสี่มื้อเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาได้บินกลับโดยที่เที่ยวบินพิเศษก็หมายความว่าทางสถานทูตก็จัดให้ ของคนไทยเนาะจ้ะเนาะต้องของคนไทย ทางสถานทูตก็จัดให้มันก็สิมีการกักตัวมันก็สิมีการเขาก็สิมีให้ความร่วมมือสถานทูตเมืองไทยที่นี่ส่งข่าวสารหรือว่าสิหยังก็ดีค่ะ พอเฮามาเฮาจะต้องมาแอดหนึ่งหนึ่งที่ยายแนนแอดก็คือสถานทูตเมืองไทยสองก็คือสะใภ้ตุรกีเฮามีเรื่องเล่าคุยนั่นคุยนี่สามก็คือกลุ่มขายของทั่วไปเฮามาอยู่ไปอยู่มาเฮาอยากจะเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ขายสิ่งหนึ่งที่ฉันเฮ็ดหลายเกินไปเฮ็ดหลายเสร็จปุ๊บอยากขายเฮาก็ไปลงขายเขาจะมีกลุ่มช่วยเหลือกันสะใภ้ตุรกีก็จะช่วยเหลือกันการของการขายนะจ๊ะเนาะถามว่าถ้าเกิดท่านมีฝีมือในการทำโน่นทำนั่นทำนี่เกี่ยวกับอาหารเรื่องสิเป็นเรื่องหยังหยังก็สร้างนะจ๊ะเนาะ ถ้าเรามีฝีมือเรามาอยู่เนาะมาอยู่นี่เราก็ขายได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ถามว่ายายแนนเป็นหยังคือบ่เฮ็ดหยัง <laughs> บ่แม่นดอกพี่น้อง บ้านข้อยก็สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ข้างล่างก็ผู้เฒ่า อันโรคอันอิหยังก็เขาเอิ้นโรคหอบโรคหืดข้อยก็ย้านเขาไปฆ่าเขาโดยทางอ้อมเนาะข้อยสิขี้คร้านไปให้ปากคำพี่น้อง อาหารเมืองไทยข้อยบ่ได้ว่ามันมันมันบ่ดีมันเหม็น แต่พูดถึงอาหารเฮาเนาะ กินเนี่ย ทอดอยู่บ้านปากซอยนี่บ่ต้องหลับต้องนอนแล้วเด้อ แต่มันก็แซ่บเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดน่ะเนาะพี่น้อง อืมก็มีหลายท่านค่ะ หลายท่านที่เขามาอยู่นี่แล้วเขาก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ขายค่ะ บางคนก็ชำนาญในเรื่องการเฮ็ดเอ่อปลาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่อาหาร คนเรามันจะชำนาญต่างกัน บางคนก็ปลูกผักส่งการขายเราก็ได้มีอาหารไทยขายเราก็เอ่ออาหารไทยกินเราก็สิได้มีผักไทยกินเนาะ บางคนเขาก็ปลูกผักเป็นผลสำเร็จ เพราะว่าบ้านเขาเขาจะมีเขาเอิ้นว่าหยังก็โคเอ่ออิหยังก็อิหยังก็โรงเรือนเนาะค่ะเนาะ การปลูกบางคนเขาก็ต่างคนต่างเฮ็ดต่างแบบกัน แม่ค้าหลายค่ะบ่อดตายดอก <laughs> มานี่บ่อดตายดอกค่ะเนาะปลาแดกมันดกปลาดุงปลาแดกก็บ่อึดเนาะจ้ะเนาะ อาจจะราคาแพงแหน่ก็ธรรมดาแหละเนาะค่ะ เพราะว่าขออ่าสิ่งของอยู่นี่มันแพงเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าแม่ค้าเขาขายแพงของมันแพงพี่น้องเนาะ ของอยู่ตุรกีแพงบางอย่างบ่บ่แพงบางอย่างเนาะจ้ะเนาะ แต่อยู่นี่เขาเอิ้นว่าก็ ถ้าเกิดเราอยู่ไปเราแบบเบิ่งเบิ่งของถูกของหยังเราก็ เวลาเขาลดราคาเราก็ไปซื้อมาตักมาตุนไว้เนาะจ้ะเนาะ อืม อืม บักส้มโลละห้าอืมยี่สิบบาทพี่น้องโลละยี่สิบบาทแซ่บหวาน คุยไปนะพี่น้อง คุยไปม่วนๆหัวๆไปอย่าไปซีหลงซีเรียสอิหยังข้อยก็แวะมาทักทายเจ้าเพราะว่าก็หายไปนาน ที่จริงข้อยก็อยากเซาเฮ็ดคลิป YouTube อยู่เดะพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี ก็ว่าถ่าอยู่เด้อ อืม มื้อนี้คุยกันน้อยๆนิดๆหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ คุยเรื่องอิหยังก็บ่รู้เหมือนกัน <laughs> คุยไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะจ้ะเนาะยายแนนก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเติมกำลังใจที่แวะเข้ามาชมแวะเข้ามาเบิ่งแวะเข้ามาหายายแนนเนาะจ้ะเนาะยายแนนก็หยังก็ก็พยายามที่จะเอ่อหาสิ่งดีๆหาเอ่อเรื่องดีๆที่มันเป็นประโยชน์ หรือว่าที่มันเป็นวิทยาทานหรือเป็นแบบอย่างหรืออาจจะเป็นเอ่ออิหยังก็สร้างได้มามามาลงคลิปเนาะจ้ะเนาะยายแนนก็อยากออกไปข้างนอกอยู่แต่ว่าตอนนี้ตุรกีเขากำลังวางแผนผังเมืองใหม่ เพราะว่าอิหยังรู้บ่ตอนนี้น่ะพอแต่ช่วงโควิด หรือมันเจอช่วงหน้าหนาว เขาก็เลยวางแผนเขาจะเอาสายไฟลงใต้ดินให้เบิด มันเป็นช่วงที่หนึ่งคือคนบ่ค่อยพลุกพล่านแล้วเสาร์อาทิตย์เขาก็เขาก็เลยต้องลงเฮ็ดให้มันเลี้ยว ถ้าเกิด ถ้าเกิดพอ season มันเปิด หรือว่าถ้าเกิดโควิดทุกสิ่งทุกอย่างมัน back to normal มันก็จะได้บ่ต้องมาเสียเวลาเวลาเฮ็ดในเวลานั้นเนาะจ้ะเนาะก็ดีอย่างหนึ่งที่เขาวางแผนได้ดีเนาะจ้ะเนาะถามว่าคนผู้คนยังออกไปได้บ่จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงอ่าจันทร์ถึงศุกร์ได้อยู่จ้ะปกติแต่ว่าพูดถึงว่ามันยังยังอยู่ในความเอ่อออกไปก็ซ้ำแต่อย่าลืมใส่หน้ากากหรือว่าเฮ็ดหยังก็ซ้ำมันยังต้องมีกฎมีเกณฑ์อยู่เนาะจ้ะเนาะแต่ถามว่าการใส่หน้ากากนะมันก็บ่แม่นความลำบากหรอกจ้ะมันเป็นมันดี <laughs> มันดีเนาะจ้ะเนาะใส่หน้ากากมันปกป้องได้ทุกอย่างปกป้องจากผู้คนที่เขามีโรคที่ติดต่อได้เฮาก็จะ save ไปได้อีกเนาะจ้ะเนาะบ่แน่ปีหน้าหรือว่าอิหยังก็ซ้ำยายแนนเชื่อว่ายายแนนเชื่อว่าเมื่อเมื่อมันบ่หายไปเฮาก็ต้องอยู่ในมันให้ได้ยายแนนเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมา back to normal ทุกสิ่งทุกอย่างจะเฮ็ดให้มันดีขึ้น ให้มันผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เพราะทุกคนยายแนนเชื่อว่าทุกคนต้องมีรายแจงลงรายจงรายจ่ายเนาะจ้ะเนาะสิมาอยู่จั่งซี้บ่ได้เนาะพี่น้องโอเคเนาะจ้ะคุยกันนิดๆหน่อยๆหอมปากหอมคอยายแนนก็แวะมาทักทายซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ายายแนนก็นานบ่ได้ลงคลิป <laughs> นู่นนี่นั่นเนี่ยจ้ะเนาะพี่น้อง โอเคก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอให้ทุกท่านเอ่อพระเอ่อหยังก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะทั้งครอบครัวบ่แม่นแต่ตัวท่านตลอดไปบ่แม่นแต่แค่มื้อหนึ่งสองมื้อหรือเดือนหนึ่งสองเดือนปีหนึ่งสองปี ตลอดไปเนาะจ้ะเนาะท่านใดที่คิดคิดดีทำดี หรือว่าที่เฮาอันเว้าดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิเข้าขอให้ท่านแบบประสบเจอแต่เรื่องดีๆมาให้ในตัวท่านและครอบครัวท่านเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ดูแลตัวเองด้วยจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า